มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPC ช่องจริงมี 2 ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน พอห่างกันหลายวัน กู้อี้หมิงกับอีเปยจึงรีบร้อนแนบชิด เอาช่วงเวลาที่ต้องแยกกันกลับคืนมา คำเตือนด้วยความหวังดี อย่าไปยั่วชายแท้ที่ยังไม่เคยมีความรัก เพราะว่าไม่มีเทคนิคเลย หยุดเลย หยุด กู้อี้หมิง หยุดปากของนายเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำไมล่ะ นี่มันเรียกว่าจูบเหรอ ฉันว่านายครอบแก้วมากกว่านะ งั้นฉันจะลองอ่อนโยนดูหน่อยไหม ฝันไปเถอะกู้อี้หมิง นายมันคนหน้าเนื้อใจเสือ ฉันทนมา8 ปี ยังไม่หิวกระหายเท่านายเลย เด็กน้อย เพราะนายยั่วเกินไปไม่ใช่หรือไงล่ะ ฉันยั่วเหรอล้อเล่นบ้าอะไร ฉันเอาประตูแห่งความบริสุทธิ์ไร้ราคีมาทำเป็นเตียงนอนด้วยซ้ำพอใจหรือยังฮะ ประตูแห่งความบริสุทธิ์ จริงสิ เด็กน้อย มีเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากอาศัยโอกาสนี้บอกนาย อันที่จริงเมื่อหลายปีก่อน ตอนที่ใกล้จะเรียนจบ ฉันก็สนใจนายขึ้นมาแล้วล่ะทำไมนายไม่ทำเลยล่ะ เล่นตัวไปมาตั้งนานแถมยังปฏิเสธฉันหนีไปอเมริกาอีก ก็ไม่ใช่เพราะลายเซ็นที่นายส่งมาตอนมหาลัยหรือไงล่ะ I never give up ฉันไม่ยอมให้ขึ้นน่ะนั่นมันอย่ายอมแพ้ เสียดายที่ไปอยู่อเมริกาสั้นนาน ภาษาอังกฤษที่เรียนมาเอาโยนเข้าท้องหมาไปแล้วเหรอฮะ ก็แล้วทำไมนายไม่เขียนวิวเข้าไปด้วยล่ะ ฉันยังคิดอยู่ตั้งนาน ก็คิดออกมาได้แบบนั้นน่ะนายเขียนแบบนี้เองจะมาโทษฉันทำไมเล่า เรื่องแค่นี้น่ะเหรอที่ทำให้ฉันกับกู้อี้หมิงพลาดเวลาที่จะมีความสุขด้วยกันไปตั้งนานมากมาย มาคิดดูแล้วก็เสียหายฮะ นายลุกขึ้นเลยกู้อี้หมิง ฉันไม่อยากทำกับนายแล้ว ไม่ได้หรอกนะ ฉันเทหมดหน้าตักแล้ว นายนึกเสียใจตอนนี้ก็สายเกินไปแล้ว เช้าตรู่วันต่อมา เสร็จหรือยังนะกู้อี้หมิง สรุปนายจะเซอร์ไพรส์อะไรกันแน่เนี่ย เสร็จแล้ว ลืมตาได้เลยเด็กน้อย ฉันเตรียมของนี่มานานมากเลยนะเด็กน้อย ตอนแรกอยากรอโอกาสที่จริงจังกว่านี้แล้วค่อยให้นาย แต่ตอนนี้ฉันอยากใช้มันเพื่อพิสูจน์ความรู้สึกที่ฉันมีต่อนาย กู้อี้หมิง นายจริงจังขนาดนี้เชียวเหรอ คาดหวังมาหลายตอนในที่สุด ฉันก็มีหินก้อนน้อย เพชร เป็นของตัวเองสักทีนะ เปิดดูสิ ก่อนหน้านี้ยังเป็นผู้ชายแมนทั้งแท่ง แต่ตอนนี้จะมาขอฉันแต่งงานแล้ว ความคิดของชายแมนๆนี่ยากจะคาดเดาจริงๆ เฮ้ หินก้อนน้อยล่ะทำไมซื้อมาแค่วงกลมช่างเถอะช่างเถอะคราวหน้าอย่าลืมล่ะซื้อหินก้อนน้อยที่เป็นประกายมาเพิ่มให้ฉันด้วยนะหินก้อนน้อยอะไรเหรอ กุญแจหรอกเหรอเป็นไงชอบไหมนี่เป็นคฤหาสน์หลังใหม่ที่ฉันเตรียมไว้ต่อไปมันจะเป็นบ้านของเรานะเด็กน้อยนายยินดีจะอยู่กับฉันไหมฉันผิดไปแล้วกูอีหมิงก็ยังเป็นผู้ชายแมนๆคนนั้นที่ฉันรู้จักอยู่ดีไม่สิตอนนี้ดูเหมือนเขาจะไม่ได้แมนขนาดนั้นแล้วล่ะเด็กน้อย ต่อไปนั่นคือบ้านของเราฉันจะใช้ชีวิตอยู่กับนายอย่างมีความสุขนะ ช่างเถอะช่างเถอะสุภาษิตว่าไว้ว่ายังไงนะร้อยสาเหตุย่อมมีผลลัพธ์ผู้ชายของกู้อีหมิงก็คือฉันเองต้นไม้เหล็กผลิดอกออกผลในที่สุดชีวิตโสด8 ปีของฉันก็จบลงแล้วล่ะอ๋อจริงสิ สรุปว่าเมื่อคืนตอนที่นายมาทำไมนายถึงตาแดงอะหวังเจียรุ่ยก่อเรื่องอะไรใช่หรือเปล่า อันที่จริงหวังเจียรุ่ยเขาให้คนอื่นมาปลอมตัวเป็นนายเซิงหมิงเอนเตอร์เทนเมนต์ห้องทำงานกู้อี้หมิงกู้อี้หมิงนายมันคนเลวเอาชนะผมไม่ได้ก็เลยบังคับไม่ให้เสี่ยวเป่ยมาเจอผมใช่ไหมใครจะให้คุณทำเกินขอบเขตล่ะ ไม่รู้ว่าเด็กน้อยจะถูกคุณวางแผนทำร้ายเมื่อไหร่อีกผมไปทำอะไรไม่มีขอบเขตอะได้ยินว่าคุณจะเอาคนอัปลักษณ์ที่ไหนไม่รู้มาแทนที่ผมผมก็อยากดูเหมือนกันว่าคุณจะปั้นใครออกมาได้ ประธานกู้ต้องจริงจะขนาดนั้นเชียวเหรอเย็นวันนั้นผมก็แค่หาคนคนหนึ่งมาแต่งตัวเหมือนกับคุณแล้วหลอกเสี่ยวเป่ยก็เท่านั้นเองนะแต่ก็มีเรื่องหนึ่งที่คุณพูดถูกผมอยากจะปั้นคนขึ้นมาแทนคุณจริงๆนั่นล่ะ เฮ้ยเห็นแล้วใช่ไหมล่ะราชาจอเงินกู้ทั้งนิสัยและหน้าตาของเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าคุณเลยนะภายใต้การดำเนินงานของซิงรุ่ยเขาจะต้องดังระเบิดอย่างแน่นอนเข้าแทนตำแหน่งของคุณได้แน่คุณจะให้เข้ามาแทนที่ตำแหน่งของผมจริงๆนะเหรอทำไมล่ะครับราชาจอเงินกู้ก็กลัวเป็นด้วยเหรอเนี่ยไม่ใช่กลัวหรอกแต่ว่าฉันกำลังแย่งเด็กน้อยอยู่กับอะไรกันแน่เนี่ยประธานหวังคุณรู้ไหมว่าเขาเป็นพี่ใหญ่ของผมเนี่ยแบบที่ความสัมพันธ์ทางสายเลือดนะพี่น้องแท้ๆว่าไงนะนี่พวกคุณสองคนเป็นพี่น้องแท้ๆกันงั้นเหรอใช่แล้วล่ะครับงั้นคุณก็คือทหารที่กู้อี้หมิงส่งมาช่วยงั้นเหรอคุณมาอยู่ข้างผมขโมยทรัพยากรของผมแล้วร่วมมือกับเขามาจัดการผมสิ่งที่ผมพูดกับคุณในคืนวันนั้นคุณก็เอาไปบอกเขาหมดเลยใช่ไหมประธานหวังผมไม่ได้ มาเรียกฉันว่าประธานหวังอะไรคนโกหก ไม่ใช่ภาพนิ่งมั่นคงดุจขุนเขาไท่ซานนิ่งไม่ขยับเลยประธานกู้คุณนี่เก่งจริงๆคราวนี้ผมมองคนผิดผมยอมแพ้ต่อไปเรามาลองดูกันแล้วผมเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย เวลาโมโหก็ยังน่ารักเลย นี่ กู้จุนหรู พี่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แถมยังอยู่กับหวังเจียรุ่ยอีก แม่เป็นห่วงนายก็เลยให้มาดูสถานการณ์ของนายหน่อยนะสิ ผมโตขนาดนี้แล้วยังมีอะไรให้ต้องมาดูอีกเหรอ ตอนแรกฉันเองก็ไม่เข้าใจ แต่พอเห็นนายกับเพื่อนนายแล้วฉันถึงเข้าใจ พี่รู้แล้วเหรอ ใช่ ถ้าไม่ใช่เพราะกลับจีน ฉันก็คงไม่เชื่อว่านายจะชอบผู้ชายจริงๆหวีเป่ยใช่ไหม เขาน่าสนใจดีนะ อย่าดึงเด็กน้อยเข้ามาเกี่ยวด้วย ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันไม่คิดจะใช้ไม้ตีเป็ดแมนดาริน อีกอย่างเด็กหวีเป่ยนั่นก็หน้าตาดี ฉันเองก็คิดว่าไม่เลวเลยล่ะนะ เอาละ ฉันเจอนายแล้ว ฉันก็จะกลับซิ่งรุ่ยละ ผมลืมถามไปเลย พี่ไปทำอะไรที่ซิ่งรุ่ย คนแซ่หวังนั่นไม่ใช่คนดีอะไรนะ ก็ทำงานนะสิ น่าสนใจจะตาย แต่ว่านะอี้หมิง ฉันน่ะแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องได้ แต่นายปิดแม่ไม่ได้หรอกนะ ถ้านายอยากจะเดินต่อกับเขาจริงๆ รีบวางแผนจะดีที่สุด ผมรู้แล้วล่ะ บ้านใหม่ของอีเป่ยกับกู้อี้หมิง ตอนอยู่อเมริกา ฉันไม่เคยพูดถึงเด็กน้อยเลย แม่รู้เรื่องของเราสองคนได้ยังไงกัน คงต้องวางแผนอนาคตของฉันกับเด็กน้อยตั้งแต่เนิ่นๆซะแล้วล่ะ กู้อี้หมิง ห้องใหม่ที่นายซื้อถูกใจฉันสุดๆไปเลย นายดูเฟอร์นิเจอร์สิ ของพวกนี้นะที่นี่มันห้องหอในฝันของฉันเลยล่ะ ฉันอยากอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตเลย ได้สิ ต้องจ่ายค่าเช่าเดือนนี้พอดี นายโอนเงินให้ฉันเลยก็แล้วกัน นายไม่ใช่เจ้าของห้องต้องมาจ่ายค่าเช่าอะไรกันล่ะ กุญแจบ้านนี่นายก็ให้ฉันไม่ใช่เหรอ คงไม่ใช่ว่าด้วยตัวฉันแล้วคิดจะมายึดทรัพย์สินของฉันหรอกนะ เด็กน้อย ฉันหมายความว่าถ้านายไม่อยากจ่ายเงิน ก็ทำตัวดีๆหน่อย ฉันจะพิจารณาให้นาย ใช้ตัวชดเชยแทน เหรอ ไม่เอา ฉันไม่เอาคฤหาสน์ไม่เอาแบ็กกลาดอะไรแล้ว คนรักขายตัวของประธานจอมเผด็จการ ฉันแต่งงานกับนายเพื่อช่วยอีซื่อกรุ๊ปเท่านั้นนะ หนุ่มน้อย ขอร้องฉันสิ แล้วฉันจะปล่อยนายไป เลือดเย็น3ส่วน เหยียดหยาม4ส่วน บ้ากาม7-8ส่วน เสพติดการแสดงมากเลยใช่ไหมนั่นนะขอร้องนาย อย่าปล่อยฉันไปล่ะ เด็กน้อย นี่นายหาเรื่องใส่ตัวเองนะ ยืนยันผ่านสายตาว่าเป็นคนที่อยากทำอย่างว่า เด็กน้อย ฉันจะค่อยๆทำ ฉันหวีไปหลังจากที่แอบรักมาหลายปี ในที่สุดก็สามารถปลุกเทพบุตรกู้อี้หมิงให้ตื่นจากการหลับไหลได้แล้ว สมกับที่ฉันรอมาหลายปี ไม่ง่ายเลยจริงๆอะ ฮะมันทำยังไงกันแน่ล่ะเนี่ย นายจะเปิดไฟฉายทำไมเล่า หาสุสานชีพจรมังกรอยู่หรือไง อย่าเร่งสิ ฉันก็แค่ไม่เชี่ยวชาญไม่ใช่หรือไง ไม่เชี่ยวชาญบ้าอะไรคราวก่อนตอนเมานายเก่งมากไม่ใช่หรือไงนั่น เด็กน้อย แย่ละ ฉันพูดเรื่องนี้ออกไปได้ยังไงเนี่ย กู้อี้หมิงไม่รู้สักหน่อยเนี่ย ที่แท้นายก็จำเรื่องวันนั้นได้นี่ ฉันคิดว่านายภาพตัดไปแล้ว หมายความว่ายังไง วันนั้นนายมีสติอยู่เหรอ อ๋อ กู้อี้หมิง ทั้งที่เคยทำกับฉันมาแล้ว ต่อมานายก็ยังแซงทำเหมือนไม่มีอะไรงั้นเหรอ คนเลวไว้ เด็กน้อย ฝากฉันอธิบายก่อนนะ ตอนนั้นก็เหนือความคาดหมายของฉันเหมือนกัน ฉันไม่รู้ถึงความรู้สึกที่มีให้นายไม่รู้จะบอกนายยังไงดีถ้าคุยกันรู้เรื่องตั้งแต่ตอนนั้นเราคงไม่เสียเวลาทำกิจกรรมกันมาตั้งนานหรอก ต้องขึ้นเตียงไปนานแล้วแน่นอนเลยตอนนี้ก็ยังไม่สายนะฮะ ฉันจะรักนายให้มากกว่าเดิม ราวกับว่าเปิดประตูโลกใบใหม่ ที่ท้าก็นี่สินะเก เกเป็นคำกริยาไปให้ผลเลยนะ ยังมีแรงมาด่าอีกทำอีกรอบดีไหม ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแต่งตัวดีๆฉันกลัวฉันอดไม่ไหว คิดไม่ถึงเลยว่าจะมีวันหนึ่งที่ฉันใส่เสื้อผ้าต่อหน้ากู้อีหมิงได้คล่องแคล่วยิ่งกว่าตำรวจออกปฏิบัติการซะอีกอะ กู้อีหมิง ฉันจะบอกนายให้นะ ต่อไปนายจะทำบ่อยๆแบบนี้ไม่ได้นายต้องควบคุมอะไรเหรอ สมกับเป็นเทพบุตรผู้สมบูรณ์แบบของฉันหล่อสุดๆไปเลยช่างหัวเรื่องควบคุมมันเถอะเนื้อพระถังซัมจั๋งมาถึงหน้าประตูแล้วไม่กินก็เสียของจริงสิ วันนั้นนายเจอพี่ชายฉันแล้วใช่ไหม พี่ชายนายเหรอก็คนนั้นที่นายเคยบอกว่าหน้าตาเหมือนกับฉันมากๆอยู่กับหวังเจียรุ่ยนั่นพี่ชายนายเหรอนายมีพี่ด้วยเหรอฉันคิดว่านายเป็นลูกคนเดียวมาโดยตลอดนะอีกอย่างเขาก็ดูเหมือนลูกครึ่งด้วยพี่ชายคนละแม่นะเขาอยู่อเมริกามาตลอดไม่ค่อยกลับจีนนายจะไม่รู้เรื่องก็ปกติอยู่แล้ว ตอนนั้นฉันก็ไม่ได้ตั้งใจมองแต่พอมาย้อนคิดดูตอนนี้พี่นายเหมือนจะหล่อกว่านายเยอะเลยเสียงก็นุ่มนวลด้วยนะรู้แบบนี้ฉันจัดการเขาดีกว่าได้ครอบครองหนุ่มหล่อถึง2 คนแค่คิดก็ฟินแล้วเด็กน้อยถ้าพรุ่งนี้อยากลุกไม่ขึ้นก็พูดต่อได้เลยนะฉันแค่ล้อเล่นเองนะแต่พี่ชายของนายไปอยู่กับหวังเจียด้วยได้ยังไงแถมยังช่วยเขาปั่นหัวฉันด้วยนายถามฉันแล้วจะให้ฉันไปถามใครล่ะยังไงหวังเจียรุ่ยก็รู้ความสัมพันธ์พี่น้องของเราอยู่แล้วกู้จินหรูคงอยู่ที่ซิงรุ่ยต่อไปไม่ได้ซิงรุ่ยพิกเจอร์ห้องทำงานหวังเจียรุ่ย ไม่ปลื้ม <laughs> อย่าโมโหสิครับประธานหวังใครประธานหวังนายฮะเอาเอกสารยกเลิกสัญญาไปแล้วรีบไสหัวออกไปจากบริษัทฉันเลยจริงๆผมมาวันนี้ก็เพื่อบอกลาคุณอยู่แล้วล่ะครับผมจอง flight บินกลับอเมริกาตอนบ่าย แต่ว่าผมมีอะไรอยากจะบอกคุณนิดหน่อยก่อนจะไปนะครับมีอะไรก็รีบๆพูดสิพูดจบก็ไสหัวไปยังไงชีวิตฉันก็ไม่อยากจะเห็นหน้านายอีกแล้วประธานหวังผมมองออกว่าคุณชอบอิ๋วเป่ยจากใจจริงๆผมขอแนะนำว่าคุณอย่าไปแย่งเขากับน้องชายของผมเลยดีกว่านะครับคุณเอาชนะเขาไม่ได้หรอกจะไปทำตัวเองให้อับอายขายหน้าทำไมแล้วคุณชายกู้เจนุรูนี่คุณตั้งใจมาที่บริษัทของผมเพื่อทำลายผมเลยใช่ไหมเอาเอกสารยกเลิกสัญญาคืนมาเลยนะผมจะให้คุณอยู่เป็นวัวเป็นม้าบริษัทที่นี่สัก20 ปีเลยเอาละเอาละไม่แกล้งคุณละหวังเจรุ่ยถ้าคุณชอบคนคนหนึ่งจริงๆก็อย่าทำตัวเป็นคนไม่เอาถ่านแบบนั้นแล้วกันนะเท่าที่ผมมองคุณแค่ไม่กล้าแสดงความเป็นตัวเองออกมาจริงๆคุณไม่ใช่คนที่ไม่ดีนะแค่คำพูดการกระทำมันทำให้คนเข้าใจผิดได้ง่ายกู้จินหรู คุณคิดว่าคุณเข้าใจผมงั้นเหรอ เข้าใจบ้าบอนะสิ ในที่สุดฉันก็เห็นได้ชัดเจนสักที พวกคุณสองคนเป็นพี่น้องตั้งใจมาสร้างปัญหาให้กับผม รีบไสหัวไปให้พ้นเลย ถ้าผมเจอคนแท้กู้ข้างๆอีก ผมจะตีขาหมามันให้หักไปเลย บอสคะ ฉันแท้กู้ งั้นฉันไปก่อนนะคะ พระเจ้า ชาติก่อนผมไปทำบาปทำกรรมอะไรมาเนี่ย ชีวิตนี้จะหนีคนแท้กู้ไม่พ้นเลยใช่ไหม ล็อบบี้บริษัทซังหมิงเอนเตอร์เทนเมนต์ ว้าว นั่นพี่เป่ยไม่ใช่เหรอนั่นนะ พี่เป่ยเขาเปลี่ยนสไตล์เหรอ แค่แต่งตัวแบบไม่คิดอะไรมาก ก็ดึงดูดสายตาของทั้งบริษัทได้แล้ว ฉันนี่มันยอดเยี่ยมจริงๆอ่ะ กู้อีหมิงคงมาเพียร8ชาติหน้า ถึงเซียนตัวน้อยแบบฉัน โว้ยเอวฉัน เด็กน้อยไม่เป็นไรใช่ไหม อยู่นิ่งๆนะ จะมาโทษฉันไม่ได้นะ ฉันบอกนายแล้วว่าต้องควบคุมบ้าง แต่นายไม่ยอมฟังเลย โอเคโอเค ฉันผิดเอง เราไปโรงพยาบาลกันเถอะนะ ไม่ไป พี่เสี่ยวเป่ยกับประธานกู้ดีกันแล้ว ดีจังเลยนะครับ คู่ชิปผมได้กลับขึ้นมาอีกรอบแล้ว นี่ฉันว่าเมื่อวานพี่เป่ยคงจะปล่อยตัวเต็มที่เกินไปกับประธานกู้แน่ๆเลยล่ะ ไม่หรอกมั้ง นายไม่เห็นว่าพี่เป่ยขาสั่นเหรอ ประธานกู้นี่โหดจริง ๆ เลยนะคะ เสี่ยวไปหุบปากไปเลยนะ พอแล้วพอแล้วใจเย็นๆนะระวังเอวด้วย ห้องทำงานกู้อี้หมิง เสี่ยวไปปากมากชะมัดเลย ต้องลือกันไปหมดแล้วนั่นน่ะว่าฉันเอวพังนะกว่าจะกลับมาอย่างเฉิดฉายไม่ใช่ง่ายๆ ภาพหนุ่มโหดฉันถูกทำลายหมดแล้ว เพราะเจ้าสัตว์กู้อี้หมิงนั่นละใครใช้ให้เขาเทคนิคยากแล้วยังดูรุนแรงด้วยเล่า เอวดีอะไรขนาดนั้นน่ะทำไมเขาวุ่นทั้งวันทั้งคืน แต่กลับไม่เป็นอะไรเลยสักนิดล่ะ แถมยังทำงานอีกอะไรกันเนี่ย เอวฉันไม่คู่ควรวางไว้อันดับหนึ่งเหรอ อีหมิง กูอีหมิง เมื่อวานฉันออกแรงเยอะไปหน่อย ตอนนี้ฉันยังปวด ปวดเหรอ โชคดีที่ฉันเตรียมตัวล่วงหน้าแล้ว อะไรนะ เจลหล่อลื่นไง มีหลายยี่ห้อเลยนะนายอยากทำในห้องทำงาน ฉันมาตลอดเลยไม่ใช่เหรอ ถอดกางเกงเลยสิ What ยังจะทำอีกเหรอ